เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ฮะกับ V-log อ๊อกไปเที่ยวนะฮะ EP นี้ครับอยู่กันที่ unionmall ลาดพร้าวนะครับผมนะก็อาจจะได้ยินเสียง AA นะก็คือตอนนี้คือผมอยู่ในงาน นะครับผมอยู่ในงานของบิวบิวนะฮะ ผม จำชื่ออะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะมางานเขาทั้งทีเนาะก็ตอนนี้อยู่ที่แมคโดนัลล์นะฮะก็คือก็คิดว่าถ่ายคลิปนี้ก็คือ หลังจากนี้ก็จะไม่เห็นผมอีกเลยนะ <laughs> นะฮะเพราะว่า อย่างไรดีล่ะก็ว่าคือคลิปนี้ก็จะมาแบบ V-log สั้นๆแล้วกันนะครับผมชดเชยคลิปที่แล้วนะฮะที่ว่าไม่มีเสียงผมเลยเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะไม่มีเสียงผมอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับผมก็ หลังจากนี้เดี๋ยวนะครับผมนะออเดอร์เรียกแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันในงานดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปฮะ let's go ครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ Yeah ก็ จบเรียบร้อยฮะ เพราะว่า ผมนี่คือถ่ายไว้ล่วงหน้าไว้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่คือ เลิกงานแล้วนะครับผมก็คือเอาตรงๆนี่คือผมรีบบึ่งมานะรีบบึ่งมานะเพราะฉะนั้นคือแบบอาจจะมีแบบคลิปที่แบบว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็รีบตัดด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่คือนะไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนตอนนี้อยู่ที่ MRT พหลโยธินนะครับตอนนี้กี่โมงแล้ว เห็นนาฬิกาไหมเนี่ย แสงมัน แสงมันไอ้นี่นะฮะ อ่ะตามนั้นแหละ ไม่เห็นก็ไม่เห็นนะแค่นั้นแหละนะครับผมก็วันนี้นี่คือผมไป เรียกว่าไปดูงานนะครับผมของบิวบิวมานะครับ ก็เรียกว่าไม่ค่อยได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่เนื่องจากว่าเราไปนี่เขาก็เลิกงานกันแล้วไงนะฮะโอ้น่าสงสารแท้ฉันนะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามันหลบมุมกันก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันณตอนนี้เลยละกันนะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับผม V-log แบบสั้นๆ แบบนี้นะ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผมส่วนผมไปมานี่คือ เรียกว่าไปถ่ายคลิปนะฮะไปเรียกว่าไปเช็คกี้นะฮะไอดอลมานะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะทั้งหมดนี่คือก็สิริมาก็หลายใบอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม เนาะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าได้เลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรหรือว่า V-log อะไรนะฮะก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ละกันนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ เย้
พอดูแล้วมันรู้สึก